นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบซากแรดขน หรือ Woolly Rhino ในสภาพดีที่ไซบีเรีย สำนักข่าว BBC ได้รายงานว่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบซากแรดขน หรือ Woolly Rhino ในสภาพดีที่ไซบีเรีย ซึ่งแรดขนนี้เป็นสัตว์โบราณที่เคยอาศัยอยู่บนโลกเมื่อ 20,000 ถึง 50,000 ปีก่อน ซึ่งซากที่ค้นพบในครั้งนี้อวัยวะภายในต่างๆ ยังค่อนข้างสมบูรณ์ดี แม้แต่นอก็ยังอยู่ในสภาพที่ดี ซึ่งนับว่าหายากมากๆ และตอนนี้ซากของมันกำลังถูกส่งมายังห้องแลบเพื่อวิเคราะห์อย่างละเอียด ซึ่งซากแรดขนนี้ถูกทับถมจากน้ำแข็งมาตั้งแต่ยุคน้ำแข็ง ซึ่งการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ที่ถูกแช่แข็งภายใต้น้ำแข็งนี้ เป็นสัญญาณบ่งบอกถึงสภาวะโลกร้อนที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกนั้นค่อยๆละลาย จนค้นพบสิ่งมีชีวิตที่ถูกแช่แข็งไว้ภายใต้แผ่นน้ำแข็งเหล่านี้ ซึ่งโดยปกติแล้วแรดในปัจจุบันมีลักษณะที่ไม่มีขน โดยแรดในปัจจุบันนี้มีอยู่ 3 ประเภท นั่นก็คือแรดขาว ซึ่งจะมีปากที่แบนราบ แรดดำที่ลักษณะปากจะเป็นจะงอย และแรดอินเดียที่เราคุ้นเคยกันดีในลักษณะที่บริเวณลำตัวของแรดเหมือนมีเสื้อเกราะมาปกคลุมไว้ อย่าลืมที่จะกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ